ข้อยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นสถิตินะ ข้อมูลก็บอกว่าเป็นจำนวนจริงที่เรียงจากน้อยไปมาก มัธยฐานเป็นสิบสี่ แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิต สิบห้า พิสัยเท่ากับแปด อ่า โจทย์ให้หาสัมประสิทธิ์พิสัยของข้อมูลด้านล่าง มัธยฐานก็จะเป็นตำแหน่งที่ สี่บวกหนึ่งหารสองก็คือ สองจุดห้า นะ มัธยฐานอยู่ตำแหน่ง สองจุดห้า ตำแหน่ง สองจุดห้า ก็ระหว่างตัวที่สองกับตัวที่สาม ก็หมายความว่า x สองบวก x สาม หารด้วยสอง ก็จะได้เป็น สิบสี่อ่า อันนี้คือสมการที่หนึ่งที่เราได้ละ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต สิบห้า ก็คือบวกกันหมด หารด้วยสี่ ได้ สิบห้า x หนึ่งบวก x สองบวก x สามบวก x สี่ หารหมดได้ สิบห้า อันนี้สอง พิสัยเป็นแปดก็คือ x สี่ลบ x หนึ่งได้แปด อ่า ทีนี้ก็หมายความว่า x สองบวก x สามเนี่ยได้ ยี่สิบแปด แล้วก็เอามาแทนค่าข้างในก็จะรู้ละ x หนึ่งกับ x สี่เนี่ยบวกกันก็จะเป็น ยี่สิบแปด บวกกับ x หนึ่งบวก x สี่หารด้วยสี่ได้ สิบห้า สี่ไปคูณก็เป็น หกสิบ ย้าย ยี่สิบแปด ไปลบก็จะได้ สามสิบสอง นะ x หนึ่งบวก x สี่ได้ สามสิบสอง แล้วก็ x สี่ลบ x หนึ่งเนี่ยได้แปด ก็จับบวกกันเพื่อเคลียร์ตัวแปร x หนึ่ง ก็จะได้ สอง x สี่เนี่ยได้ สี่สิบ ก็รู้ละ x สี่ก็จะเป็น ยี่สิบ x สี่ ยี่สิบ x หนึ่งก็จะเป็น สิบสอง อืม ทีนี้ก็รู้มาสองตัว โจทย์ก็ ก็เพียงพอในการหาแล้วนะ เพราะว่าตรงนี้คือน้อยสุด อันนี้คือมากสุด ทีนี้ก็เดี๋ยวก็มาแทนค่าในด้านล่าง โจทย์เขาบอกว่าสัมประสิทธิ์พิสัยของข้อมูลด้านล่างเนี่ย ตรงกับข้อใดต่อไปนี้ ก็คือ สอง x สี่ ลบหนึ่งเนี่ย เพราะตรงนี้มันสองเท่าของอันแรกก็จริง แต่ว่ามันลบไปสี่ อันนี้สองเท่าของที่สอง ซึ่ง x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ มันมากขึ้นเรื่อยๆ แต่มันลบ มันลบน้อยลงเรื่อยๆ หมายความว่าตรงนี้ก็ยังคงเรียงจากน้อยไปหามากอยู่ดีนะ ก็ตัวมากสุดลบตัวน้อยสุด อ่า แล้วก็ตัวมากสุดกับตัวน้อยสุดเอามาบวกกัน ก็จะได้สัมประสิทธิ์ของพิสัย เนี่ย สัมประสิทธิ์พิสัยก็จะเป็น max ลบ min ส่วน max บวก min อืม ตัวนี้ก็จะเป็น สอง แล้วก็ x สี่ลบ x หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น สี่ลบหนึ่งก็บวกสาม ตัวล่างก็จะเป็น เอาเขียนผิด ตัวข้างล่างก็จะเป็นสองแล้วก็ x สี่บวก x หนึ่งแล้วก็ลบห้า ซึ่งผลต่างสองตัวนี้รู้แล้วว่ามันคือแปดก็มาแทนค่าเนี่ย ก็จะเป็นสิบหกบวกสามก็เป็นเก้า สิบเก้า ส่วนตัวข้างล่างบวกกันรู้แล้วบวกกันได้สามสิบสอง สามสิบสองคูณสองก็หกสิบสี่ หกสิบสี่ลบห้าก็ห้าสิบเก้าก็ตอบสิบห้าส่วนห้าสิบเก้านะ สิบเก้าส่วนห้าสิบเก้าพูดผิดโอเค